สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Jooninfinity เล่าเรื่อง Channel นะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับแนวธรรมะนะครับการไหว้พระการสวดมนต์การทำบุญนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการ พูดซะส่วนใหญ่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สวดมนต์บทคาถาพระมหาจักรพรรดินะครับ สามารถสวดมนต์กับบทอื่นได้หรือไม่ แล้วก็สวดเวลาไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีช่วงต่อพ่วงต่อนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ครับมีคำถามมากมายนะครับที่ลูกศิษย์นะครับถามกับหลวงตานะครับ แล้วตัวผมเองนะครับก็กระจ่างครับกับคำตอบที่เรียบง่ายนะครับ แต่ลึกซึ้งนะครับหากเรานะครับพิจารณาดี แล้วผมแนะนำนะครับอย่าถามคำถามนี้อีกต่อไปเลยนะครับ มีคนบอกว่านะครับการสวดคาถาคีนบัญชรนะครับ ไม่สามารถสวดคู่กับคาถาพระมหาจักรพรรดิได้นะครับ เพราะว่าคาถาคีนบัญชรนะครับเขาบอกว่าเป็นคาถาไล่ผีนะครับส่วนคาถา บทพระมหาจักรพรรดินะครับเป็นคาถาที่แผ่เมตตานะครับปรับภพปรับภูมิเป็นคาถาที่เย็นนะครับปรับภพภูมิให้พวกภูตผีนะครับ หลวงตานะครับได้ตอบชัดเจนนะครับตอบเร็วและตอบสวนมาในทันทีเลยครับ ครับหลวงตาได้บอกนะครับว่าความหมายของคาถา คีนบัญชรนะครับ จะไปไล่ผีได้ยังไงนะครับ ครับคาถาชินบัญชรนะครับพูดถึงพระอรหันต์หมดเลยจะไปไล่ผีได้ยังไง ท่านยังบอกอีกว่า คาถาจะร้อนได้ยังไงมีแต่เย็นซะอีก หลวงตานะครับตอบแบบอารมณ์ดีนะฮะ หากว่าเรานะครับฟังบรรยายจากหลวงตาบ่อยๆนะครับหรือติดตามหลวงตาเป็นเวลานานนะครับ หลวงตาจะบอกเสมอนะครับว่าบทสวดนะครับทุกบทสวดนะครับหรือว่าบทพุทธคุณต่างๆนะครับ จะกล่าวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เป็นบทที่เกี่ยวกับไตรสรณคมนะครับ อันเป็นสิ่งที่เราควร ยึดไว้เป็นสรณะครับ แม้หลวงตานะครับท่านจะสอนเราให้เราสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดินะครับแต่ท่านก็พูดเสมอนะครับว่า สวดบทอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้ใจของเรานะครับห่างออกจากกระแสไม่ดีนะครับห่างจากอารมณ์ทางโลกนะครับ ห่างจากความโกรธความหลงนะครับบทอะไรก็ได้นะครับที่มัน มาอยู่กระแสทางธรรมให้มันเยอะที่สุดนะครับ เหมือนให้เราครับบทไหนก็ได้ครับให้เราเบนกระแส ครับรูปรสกลิ่นเสียงนะครับให้เราเบนกระแสมาอยู่ทางธรรมให้มากที่สุดครับให้เราไม่ยึดติดกับทางโลกครับ ครับบทสวดต่างๆนะครับ ย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับด้วยตัวของพุทธมนต์เอง แล้วก็การปฏิบัติตนของผู้สวดหรือว่าตัวเราเองนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยครับไม่เกี่ยวกับบทสวดเลยครับ หนึ่งในพุทธคุณนะครับก็คือความศักดิ์สิทธิ์ ของแต่ละบทนะฮะ นั่นคือแสงสว่างครับ อันเกิดจาก จิตนะครับในช่วงขนาดหนึ่งครับจิตที่เป็นแสงสว่างก็คือจิตของเรานี่เองครับ เหนือสิ่งอื่นใดแสงสว่างขนาด สวดเจริญภาวนานั้น ก็เป็นการบันทึกบุญนะครับบันทึกความดีของผู้สวดนั่นเอง กล่าวคือนะครับผู้สวดได้รับผู้รับก็ได้ด้วยนะครับ ผู้สวดก็เป็นประโยชน์ผู้รับไปก็เป็นประโยชน์ บทสวดก็เป็นประโยชน์นะครับและเป็นคุณเสมอสำหรับผู้สวดและภพภูมิต่างๆส่วนว่าเราจะสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิตอนไหนนะครับผมจะสวดบทคาถาพระมหาจักรพรรดิท้ายสุดนะครับเพื่อเป็นการรวมกำลังบุญเพื่อแผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะครับ ครับผมท้ายนี้ก็ ขอรวบรวมบุญบารมีนะครับครูบาอาจารย์นะครับตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาตินะครับ หลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ทวดหลวงตาม้านะครับแล้วก็ บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นะครับ ขอบุญบารมีท่านผ่านกายข้าพเจ้า และให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ได้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดอะไรให้สมปรารถนานะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ